ก็ขอเจริญพรญาติโยมที่รับฟัง อาตมานั้นชื่อพระบุญสมบุญญวัฒโน มาจากเมืองยอง รัฐฉานประเทศเมียนมา ขณะนี้อาตมาศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ เรียนสาขาพระพุทธศาสนาชั้นปีที่สาม ในหัวข้อเรื่องนี้อาตมาอยากจะพูดและอยากจะนำเสนอ เกี่ยวกับหัวข้อธรรมที่ อาจจะเป็นประโยชน์แก่ญาติโยมทั้งหลายที่ใฝ่ธรรมะ ที่สนใจในทางธรรมหลักพุทธธรรมก็ดี หลักคำสอนของพระพุทธองค์ก็ดี อาตมาจะมาสรุปแล้วพูดให้เป็นเนื้อใจความให้ญาติโยมฟังแล้วเข้าใจ ในปัจจุบันนี้โลกของเราอาจจะเปลี่ยนแปลงไปมาก วิวัฒนาการทางธรรมะก็อาจจะเปลี่ยนผันไป ไม่ตรงกับ สมัยพระพุทธกาลหรือสมัยพุทธกาลยังเจริญรุ่งเรืองอยู่ ปัจจุบันศาสนาตั้งอยู่มา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสาม ปีแล้ว หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ได้แผ่ขยายออกไปทั่วถึงแล้ว ดังนั้นเราในชาวพุทธที่เกิดมาในยุคครึ่งกลางของพระพุทธศาสนาแห่งนี้ เราควรจะเรียนรู้อะไรเป็นชีวิตจิตใจ เราควรนำเอาหลักคำสอนของพระพุทธองค์ข้อไหนไปประพฤติปฏิบัติ อันนั้นอาจจะเป็นคำถาม หลายๆคนที่เกิดมาเป็นชาวพุทธ เราอาจจะชอบทำบุญ เราอาจจะชอบปฏิบัติ แต่จริงๆนั้นหลักคำสอนของพระพุทธองค์คือนำเอามาปฏิบัติ หลักคำสอนของพระพุทธองค์คือการนำเอามาปฏิบัตินั้นคืออะไร อันนี้เป็นคำถามของเราทั้งหลายที่ควรศึกษาแม้แต่อาตมาเอง ก็ยังต้องศึกษาเพื่อเอาหลักคำสอนนั้นๆที่เป็นจริตของเรา ได้เอามา ฝึกปฏิบัติตน แล้วก็เอาไว้ถ่ายทอดให้คนที่เรารู้จักใกล้ชิด ให้ฟังว่าหลักคำสอนนี้ถูกต้องตาม ตามความจริงไหม สิ่งที่พระพุทธองค์สอนมานั้น ก็เยอะ นับไม่ได้ว่าเป็นคำสอน ว่าหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นสอนมาเยอะแยะ แต่เราจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเพียงไม่กี่ข้อ ก็อาจจะทำให้เรา บรรลุถึงเป้าหมายอันสูงสุดได้ ดังเช่นการมีสติในชีวิตประจำวัน มีสติในรู้อะไร เรามีสติตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา เช่นปัจจุบันนี้ โรคไวรัสโคโรนาก็ ระบาดอยู่ ทางเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดี แต่เราจะควรมีสติเอาไปกำกับชีวิตประจำวันยังไง อันนี้เราจะมาอธิบายกันให้ญาติโยมได้ฟัง ก่อนอื่นที่จะ เล่านั้นอาตมาอยากจะเกริ่นว่า ในพระพุทธศาสนาของเรา คือพุทธพุทธเนี่ยก็คือการตื่นรู้ ตื่นรู้ในอะไรตื่นรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้ขณะที่กิเลสกำลังนอนอยู่ หรือกิเลสกำลังทำงานอยู่เราก็รู้ เราตื่นรู้อยู่ตลอดเวลาแม้แต่หายใจอยู่ปัจจุบันเราก็ตื่นรู้ แม้อาตมาพูดอยู่ตอนนี้อาตมาก็ควรที่จะตื่นรู้อยู่ตลอดเวลาตื่นรู้ตื่นรู้อยู่เนืองๆว่า เรานั้นพูดอะไร เรานั้นเป็นสิ่งไหนที่เราควรจะ เสนอหรือว่าการการที่เรารับรู้เข้ามาให้มันตื่นรู้อยู่ตลอดเวลานั่นคือสติ สตินั้นเราเอาไปใช้กับอะไรหน้าที่การงานก็เอาไปใช้ได้ เช่นเราทำสิ่งสิ่งนี้เราควรมีสติอยู่กับสิ่งสิ่งนี้เรารู้ตัวว่าเราทำสิ่งนี้อยู่ เรารู้ตัวว่าเรากำลังกระทำสิ่งนี้อยู่อยู่เนืองๆอันนี้คือการฝึกฝนสติหากเราไม่ฝึกฝนสติ เรานั่นแหละจะเสียสติ ก็คือคนที่ไม่รู้ตัวเองคือคนที่เสียสติแม้จะรู้วิชาการก็แล้วแต่ แม้จะอ่านเยอะแม้จะเรียนสูงแต่ถ้าหากไม่ฝึกสติ เราก็จะไม่เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ การเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นั้นควรมีสติตื่นรู้ตัวเองอยู่เสมอ เรียนรู้ตัวเองอยู่เสมอเรียนรู้สิ่งรอบข้างอยู่เสมอ ปัญญานั้นก็เหมือนกันอาจจะแต่งแต่งขึ้นมาให้เราได้เรียนรู้ได้หลายๆอย่างเราชื่นชอบได้หลายๆอย่าง แต่ถ้าไม่มีสติไปกำกับปัญญาล่ะ ปัญญาเหล่านั้นก็จะเป็นปัญญาที่สูญเปล่า โดยที่ไม่รู้ความจริงว่าปัญญาที่เรารับรู้ขึ้นมานั้นเป็นในทางไหน เป็นในทิศทางใดเราควรเอาไปใช้ได้ไหม หากมีสติเรามีปัญญามากเท่าไหร่การใช้ปัญญานั้นอย่างมีสติมันจะดีมาก คนเรา หากจะฝึกฝนตัวเองให้ดีที่สุด ก็ควรที่จะมีสติอยู่กับทุกๆงาน แล้วควรที่จะอยู่กับ สติอยู่กับตนเองให้มากขึ้น แม้คนเรานั้นจะมีเพื่อนฝูงอยู่เป็นมิตร อยู่มากมาย แต่เราจะมีเวลาให้กับตัวเองและเรียนรู้อยู่กับตัวเองให้มากขึ้นโดยใช้สติ อาตมาย้ำสติมาก เพราะการมีสติกับตนเอง และการเรียนรู้ด้วยสติ มีสติการใช้ปัญญา มีสติการใช้ชีวิต เราไม่ประมาทสิ่งอื่นๆเราไม่ประมาทสิ่งที่เรียกว่ากิเลส ไม่ได้ปล่อยให้กิเลสครอบงำจนเกินไป ไม่ได้ ปล่อยให้ ตัณหาหรือโลภะโทสะครอบงำเราได้ อันนี้เราใช้สติการตื่นรู้อยู่ตลอดเวลาเข้าไปครอบงำหรือเข้าไปบังคับใช้ เช่นการวัยรุ่นเราวัยรุ่นสมัยใหม่ก็ดี เป็น ผู้มีอายุก็ดี แม้แต่พระสงฆ์เราก็ดี หากเราไม่ฝึกสติชีวิตเราก็จะไม่มีความหมาย อาตมาเคยอยู่วัดบ้านนอกมาก่อน สมัยก่อนนั้นอาตมา ก็เรียนตามปกติ พระครูบาอาจารย์ จะให้ท่องให้จำให้อะไรก็แล้วแต่ก็ทำตามพระอาจารย์ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง โดยที่เราไม่มีสติรู้ว่าสิ่งที่เราท่องไปนั้น เราจดจำไปนั้นหลักธรรมะทั้งหลายแหล่เหล่านั้นเราควรเอาไปใช้ในทิศทางใด แล้วเราควรเอานำมาปฏิบัติตนยังไงอันนี้เราไม่รู้ ก็ได้แต่ทำตามครูบาอาจารย์ไป จนพอวันหนึ่งอาตมาได้เจอเรื่องราวเรื่องหนึ่ง ที่อยากจะนำเสนอ อาตมาไปพบว่ามีชายวัยรุ่นคนหนึ่ง เสพยาเสพติดจนเกินเหตุ แล้วทีนี้ โยมคนนั้นโยมวัยรุ่นคนนั้นก็เกิดบ้าคลั่งขึ้นมา แล้วถือมีดไว้สองอันกำลังจะไล่ฟันคนอื่นอยู่ แล้วทีนี้ด้วยอาตมาเมื่อก่อนสมัยก่อนได้เป็นพระ เป็นพระครูสอนหรือว่าเป็นครูสอนอ่าพระเณร แล้วเหตุเกิดขึ้นข้างวัด เหตุขึ้นข้างเกิดขึ้นข้างวัด แล้วชายคนนั้นก็วิ่งขึ้นไปบนดอยสูง หยิบมีดสองอันแล้วก็ไปถือว่าจะฟันแทงคนนู้นคนนี้ แล้วอาตมาก็ เป็นกำลังสอนหนังสืออยู่ตรงนั้นพอดีแล้วทีนี้คนก็แตกตื่นกันไปเรื่องมันจะเริ่มวุ่นวายขึ้นมาทุกทีคนก็กระจัดกระจายคนนู้นว่านี่อันนี้แตกกระจายไปหมด คนนู้นติคนนู้นคนนี้ติคนนี้ โดยไม่มีสติในการอยู่อยู่กับปัจจุบัน ทีนี้อาตมาก็ได้ควบคุมสถานการณ์ด้วยไล่ให้พวกเขากลับไปก่อน ปล่อยให้สองสามคนที่เขายังไม่ได้ตื่นตัวไม่ได้อะไรอยู่กับอาตมา แล้วอาตมาก็ไปเกลี้ยกล่อม กับชายผู้บ้าคลั่งนั้นว่า โยม โยมทำอะไรผิดไปอันนี้อาตมาไม่รู้ อาตมาอยากจะเตือนโยมว่าขอให้มีสติกลับคืนมาอยู่กับปัจจุบัน เพราะการที่โยมได้เสียสติไปนั้นเพราะการทำให้สิ่งที่ มึนเมาหรือเป็นสิ่งเสพติดที่เสพสารมันเกินไปทำให้โยมเป็นแบบนี้ โยมจงคิดดีๆแล้วตั้งสติดีๆอาตมาเชื่อว่าโยมจะกลับมา พอสักพักเขาก็ยืนอยู่อย่างนั้นแล้วก็น้ำตาซึม เขาก็บอกว่า มีคนทำร้ายผมมีคนอยากจะทำร้ายผมผมก็เลยคิดหนัก บวกกับเสพยาเสพติดไปด้วยทำให้เกิดบ้าคลั่งขึ้นมาอาตมาก็บอกว่าจงมีสตินะโยม หากเราไปทำร้ายคนอื่นอันนั้นยิ่งจะเป็นบาปหนักแก่เรา พออยู่อย่างนั้นอาตมาก็ให้ฝึกสติไปเลยให้ ยืนตากแดดให้นั่งตากแดดนั้นตลอดจนเย็น ค่อยให้ลงมาพอสติเขากลับดีขึ้นแล้วก็ให้ลงมา ให้ลงมาแล้วก็ไปหาพ่อหาแม่เขาให้บำบัดแล้วก็ให้ดูแลส่งไปบำบัดเสีย ทุกวันนี้โยมคนนั้นได้ดีได้ดีแล้ว ได้เป็นคนดีแล้ว ได้ทิ้งแล้วสิ่งที่คำว่าไม่มีสติ พอได้พบได้เจอกันเขาก็จะพูดเรื่องนั้นอยู่เสมอว่า วันนั้นที่หลวงพี่เคยสั่งสอนผม ผมเอามาใช้ปฏิบัติโดยการตื่นรู้และฝึกสติไปอย่างตลอดเนืองๆขอบคุณพระอาจารย์มากที่เคยสอนว่าคนเรานั้นต้องมีสติ ก็คือตื่นรู้ไม่ว่าทุกข์คนเราต้องทุกข์เหมือนกัน คนเราต้องพบสุขเหมือนกันคนเราต้องพบเจอกับสิ่งที่เรียกว่าการติสินนินทาหรือการซุกเสริญยกยอหรือการ สรรเสริญ อยู่ดี แต่เราควรมีสติรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นแป๊บเดียวมันก็หายไป ถ้าหากว่าเราไม่เอาสติมา เราก็จะไม่ ไม่ได้พ้นจากจุดๆนั้นเราจะจมอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าสุขสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ สิ่งที่เรียกว่ายศหรือลาภอะไรพวกนี้เราจะจมอยู่แต่สิ่งนั้น พระพุทธองค์เคยบอกว่า คนควรมีสติ รู้อยู่เนืองๆว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แม้แต่ตอนนี้เรากำลังพูดหรือเรากำลังคิดหรืออะไรพวกนี้เราก็ควรมีสติอยู่ตลอดเวลาพระพุทธพระพุทธองค์เปรียบเปรียบด้วยการมีสติด้วยอะไร เปรียบด้วยการมีสติด้วยการคนที่คนหนึ่งขับเรืออยู่กลางทะเล หรือกำลังข้ามคลองน้ำอยู่ ขับเรือจะขับยังไงให้ไปตรงให้ไปฝั่งจุดหมายให้ได้ สิ่งสิ่งที่เรียกว่าสติก็เหมือนกันเหมือนผู้ที่ขับเรือคอยบังคับเรือให้ไปถึงฝั่ง อะไรมันมีกีดขวางหรือเป็นดินทรายเป็นหินอะไรพวกนี้ควรหลีกเลี่ยงก็หลีกเลี่ยงไปโดยใช้สติบังคับ การใช้ชีวิตก็เหมือนกันสิ่งที่ควรกระทำเราก็กระทำด้วยสติสิ่งที่ ไม่ควรกระทำเราก็ละเว้นเสีย สิ่งเหล่านี้ก็คือการใช้ชีวิตอย่างหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่ง เรา ใช้สติแล้วเราควรเอาอะไรมา มาอยู่กับสติได้นั่นก็คือสัมปชัญญะความรู้ตัว ความรู้ตัวในที่นี้ก็คือเรารู้ตัวว่า เราเป็นคนยังไง ส่วนใหญ่คนในโลกนี้ หรือ อ่ามิตรสหายใกล้ชิดเราก็เหมือนกัน แม้แต่ตัวเราเองก็เหมือนกัน เราจะไม่ค่อยย้อนดูตัวเงาตัวของเราเอง เรามักจะดูตัวคนอื่นมากกว่าเรื่องราวของตัวเราเอง เราจะศึกษาแต่เรื่องของคนอื่น เราไม่เคยศึกษาของตัวเอง อันนี้เรียกว่าความหลงลืม เราจะไม่รู้จักตัวเรา แม้กระทั่งเส้นลมหายใจ แต่เมื่อไรเรามีธรรมที่ชื่อว่าสัพพัญญะ คือปฏิบัติฝึกรู้ตัวเอง การรู้ว่าตัวเองนั้นอยู่ในระดับไหน หรือเช่นการนั่งสมาธิเราปฏิบัติไปถึงจุดไหนแล้ว เราปฏิบัติได้ดีไหม หรือเราเรียนธรรมะ เราเรียนได้เข้าใจธรรมะมากน้อยแค่ไหน เราฝึกฝนธรรมะ เราฝึกฝนวิชาการ เราทำงานก็เหมือนกัน เราควรมีสัพพัญญะคือความรู้ตัวว่าเราอยู่ระดับไหนของการงานนั้น หากเรามองแต่คนอื่น เราก็จะเป็นบาปแก่ตัวเรา ก็คือเรามักจะไปติเตียนคนนู้นคนนี้ เราไม่มีสัพพัญญะที่จะมาติเตียนเราได้ เราคิดว่าเราดี ก็เลยติเตียนเขา ดังนั้นสัพพัญญะจึงมีความสำคัญ สำคัญก็คือว่าการหนึ่งการมีสติ ควรรู้จัก ว่าอะไรที่ควรทำและไม่ควรทำใช้สติควบคุม สิ่งที่รองลงมาจากสติก็คือสัพพัญญะคือความรู้ตัว รู้ตัวว่า เราอยู่ในระดับไหน เรากำลังทำอะไรอยู่ เรารู้ตัวว่าเรากำลังพูดคุยอะไรอยู่ เช่นอาตมาจะยกตัวอย่างให้ง่ายๆฟัง ดังที่เราไปพบปะคน หรือชนชั้นไหนๆก็ตาม เราควรใช้คำยังไง อย่างแรกเราควรรู้ตัวก่อนว่าเรานั้นอยู่ในระดับไหน เช่นเราไปพบมิตรสหาย เราก็ควรพูดคุยอย่างสัพพัญญะ คือความรู้ตัวว่าเราเสมอภาคกันนะ อะไรอย่างนี้ เราก็พูดภาษาที่เป็นเพื่อนกัน ทั่วไปที่เราใช้กันเป็นเพื่อนกัน เข้าใจกันง่ายในหมู่เพื่อนฝูง แต่ถ้าเราไปพูดคุยระดับผู้ใหญ่หน่อย เราไปพูดคุยระดับ ผู้ใหญ่ที่เป็นรุ่นพี่เรา ระดับกลางหรือเป็นรุ่นพี่รุ่นน้าเรา เราควรใช้คำแบบไหน เราควรอ่อมน้อมถ่อมตนแบบไหน และอันสุดท้ายเราไปคุยกับผู้ใหญ่สุด เราควรใช้คำยังไง แบบนี้เราควรที่จะรู้ตัวก่อน อันนี้สัพพัญญะ แล้วสติมันจึงจะตามมาว่าเราควรใช้ถ้อยคำถ้อยคำยังไง ให้เหมาะกับสถานการณ์นั้นๆ ทำสองอันนี้จึงเป็นคู่กับ หมู่หมู่เรามากที่สุดที่เราควรเอานำไปใช้ วัยรุ่นเราก็เหมือนกัน การมีสติและสัพพัญญะนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุด แม้แต่พระสงฆ์เอง อย่างอาตมาเขาก็ยังใช้หลักคำสอนนี้ เป็นตัวบ่งบอกว่าเรากำลังฝึกตนอยู่นะ เรากำลังเรียนรู้ตัวเองอยู่นะ โดยการใช้สติและสัพพัญญะคือความรู้ตัว สิ่งที่อาตมานำมาเสนอนี้ไม่ใช่เพราะว่า คิดอยากจะนำเสนอมาก็อยากจะเสนอมา อาตมาเสนอมาเพื่อที่จะเป็นแนวทางของญาติโยม ให้ฝึกปฏิบัติอย่างมีสติ หากเราฝึกตั้งแต่ตอนนี้เราก็มีโอกาสสูงมากที่จะ เข้าถึงธรรมได้ง่าย หลักธรรมข้อแรกที่เปิดขึ้นมาก็การมีสติ หลักธรรมที่สองเราควรรู้ตัวอยู่หนึ่งๆ อันนี้เป็นหลักธรรมที่เปิด โอกาสให้คนทั่วไปได้เรียนรู้ ได้ศึกษามันอย่างลึกซึ้ง แม้เราถ้าหากว่าเรามีสตินี้เรามีสัพพัญญานี้ ธรรมต่างๆหรือ การกระทำตั้งหลายแหล่เราจะเรียนรู้โดยอัตโนมัติเพราะว่า เราฝึก เราฝึกสติเราฝึกสัพพัญญะ เราพร้อมที่จะเรียนรู้เราพร้อมที่จะใช้ ใช้ในหลักการใดใช้ปฏิบัติยังไงอันนี้คือหนทางของ การนำเสนอของอาตมาในวันนี้ จน การกระทำหรือการพูดการคิดยังไงก็ตามอาตมาก็ขอสรุปง่ายๆโดยที่ โดยที่จะนำเอาหลักไปใช้นี้แม้แต่สถานการณ์ใดสถานการณ์เลวร้ายอะไรเราควรมีสติ และสัพพัญญะคือความรู้ตัวว่าเราอยู่ในสถานการณ์ใด อาตมาอยากจะนำสุภาษิตหรือคำคำที่อาตมาแต่งขึ้นมา ไว้บทหนึ่งว่า คนเรานั้นหากไม่มีสติก็เหมือนขาดโอกาสให้กับตัวเอง และปิดหนทางแห่งพระนิพพานให้กับตัวเอง หากเราไม่มีสัพพัญญะคือความรู้ตัว เราเหมือนกับปิดกั้นตัวเอง และ คอยมองแต่คนอื่นโดยที่ไม่ได้เอาตัวเราไปตั้งอยู่บนจุดนั้น เราจะไม่มีวันรู้ตัวของเรา หากมัวเมาอยู่กับกิเลส ถ้าไม่มีสติดึงขึ้นมา เรานั้นจะจมอยู่กาลนานขอเจริญพร